และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยผมว่าเรื่องต้นเล็ก
ครับ
ต้นเพิ่งปลูกตัวนี้ค่อนข้างจะเห็นผลกว่า
กระตุ้นการแตกยอดได้เร็ว
ใช่ครับกระตุ้นการแตกยอดได้เร็วแล้วก็ใบสวย ใบเขียวเข้ม
ที่แปลงก็ได้ใช้ใส่เสือเกษตรด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วเหมือนแปลงเพาะกล้าของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นหลัก
เป็นหลักเลย
ในการให้ปุ๋ยสำหรับต้นที่เพิ่งเพาะขึ้นมาด้วย แล้วก็แปลงที่เพิ่งปลูกก็ใช้อยู่ตลอดครับผม ก็ค่อนข้างจะตอบสนองดีครับดีมากครับผม
นะครับใครที่อยู่เบตงอยากจะ หาปุ๋ยเสือเกษตรไปใส่ทุเรียนช่วงฟื้นต้นและต้นเล็กนะครับก็หาซื้อได้เลยที่ร้านสวนศักดิ์ศรีนะครับ
อยู่ตรงกม.5 ครับผม
อยู่ตรงกม.5 นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงเพาะกล้าทุเรียนที่ว่าใส่ปุ๋ยเสือเกษตร
ครับ
ไปกันเลยครับ
ครับผม